อยากให้ท่านนะฮะได้ตอบคำถามนี้ก่อนครับคือคำว่า why หรือทำไมครับทำไมต้องดีกว่าครับเป็นผมนะครับโอเคเอาที่ก่อนเลยนะหนึ่งกันนะ หนึ่งก่อนเลยทำไมต้องรวยทำไมต้องรวยค่อยๆคิดตามผมนะค่อยๆจดจำเพื่อไปเล่าต่อเนาะไม่ต้องรวยเพราะรวยเพราะอะไรก็คุณภาพชีวิตคนจนคนรวยมันเท่ากันไหมล่ะไม่เท่ากันจริงไหมยิ่งรวยเนี่ยฮะมีเงินว่าเถอะนะครับเอาแค่พาพ่อแม่ไปรักษาโรงพยาบาลนะฮะโรงพยาบาลรัฐบาลอนาหาเอกชนก็ต่างแล้วจริงปะเอาแค่รถแล้วฮะไม่มีตังค์ซื้อรถนะฮะกับมีรถวีออสสักคันก็ดีแล้วล่ะจริงไหมกับวีออสเล็กๆหรือมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งนะฮะเทียบกับมีรถแคมรี่อ่ะมันก็ต่างกันนะจริงไหมพาลูกไปโรงเรียนนะฮะเรียนภาษาอังกฤษนะฮะเดี๋ยวนี้ก็แพงเนาะนะครับเรียนพิเศษก็แพงนะสมัยนี้นะครับทุกอย่างใช่กันหมดครับทำไมต้องรวยฮะเขาบอกว่ารวยคือคุณภาพชีวิตครับอันที่สองครับ นะฮะโอเคทำไมเราถึงจะต้องมีธุรกิจส่วนตัวทำไมล่ะครับ เพราะว่าถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเรามีโอกาสได้ครับรวยได้เพราะอะไรล่ะก็เพราะว่าลูกจ้างฮะแล้วเงินเดือนนะครับเท่ากับอะไรครับรวยยากค่อยๆคิดตามผมนะค่อยๆโน้ตไว้นะท่านถ่ายรูปบนจอก็ได้นะครับเมื่อกี้ค่อยถ่ายอยู่แล้วถูกไหมฮะโอเคเอานะครับทีนี้ในเมื่อรู้ที่ส่วนตัวมารวยได้ครับธุรกิจมีหลากหลายรูปแบบเนี่ยฮะเขาทำไมแม่งจะต้องเป็นธุรกิจเครือข่ายด้วยล่ะครับทำไมถึงไม่ไปเปิด ร้านกาแฟทำไมถึงไม่ทำโรงงานอุตสาหกรรมทำไมถึงไม่ ทำอสังหานะครับก็เพราะอะไรครับก็เพราะว่าที่เครือข่ายนะครับมันแตกต่างครับเพราะมันลงทุนทำไมครับน้อยใช่ไหมลงทุนน้อยความเสี่ยงก็ทำไมครับก็ต่ำใช่ไหมฮะแล้วทุนน้อยเสี่ยงต่ำเนี่ยแล้วรวยได้ไหมรวยได้อยู่ดีครับก็เหมือนกับทุกๆการค้าแหละรวยได้เหมือนกันแต่เราแค่ความเสี่ยงต่ำกว่าแล้วพี่ลิงรู้ได้ไงอ้าวผมก็รวยมาแล้วนี่ไง <laughs> คุณก็รู้อยู่เนาะนะครับโอเคแล้วเลยครับนะครับทำไมต้องรวยถ้าเป็น MM มีอยู่มากมายนะฮะแล้วทำไมต้องเป็น AFS ด้วยครับแน่นอนว่าถ้าเกิดคุณคล่อง7องค์ประกอบก็จบจริงไหมฮะโอเคก็เพราะอะไรก็เพราะบริษัทเลยครับมันมั่นคงไงตัวประธานเป็นยังไงคุณก็ลองฟังไปเนาะนะครับเพราะอะไรครับเพราะสินค้าเราเป็นไงครับสินค้าเราเป็นครับคุณภาพเป็นไงครับดีคุณภาพเยี่ยมมีการซื้อซ้ำอย่างมหาศาล เป็นสินค้าโดยเฉพาะ 4T เนี่ยเป็นอันหนึ่งแล้วในกลุ่มเกษตร ตัวนี้ในขณะนี้นะครับแล้วเรามีนะครับเรามีแผนรายได้นะครับที่เป็นยังไงนะครับเอาเข้าจริงคือที่ดีฮะ <laughs> ทำ2สายงานนะฮะแค่2สายนะฮะเรื่อง inflation สุดท้ายได้เท่าไหร่ครับ10 ล้านต่อเดือนครับไม่ได้มีใครมีนะไม่มีนะครับแล้วยังมีรายได้อยู่เรียกว่าอีกนะฮะถ้าเรามีความมั่นคงนะครับและยังมีทริปท่องเที่ยวฟรีอีกเนาะนะมีท่องเที่ยวฟรีนะเรียกว่าทุกอย่างครบถ้วนนะครับและยังมีอื่นอีกนะฮะนะที่คุณพูดได้เลยในทาง7ประกอบนะครับแล้วถ้าเป็น AFS แบบนี้นะครับเรื่องถัดไปคืออะไรครับตัวของเราแหละครับตัวเราอะฮะนะครับควรทำไหมฮะแล้วควรทำหรือไม่ควรทำครับก็ต้องดูกันนะว่าคุณมีช่องทางอื่นไหมฮะทางอื่นนะฮะที่คุณจะเข้าถึงนะฮะ รายได้มากนะครับขนาดนี้เนี่ยฮะได้ไหม หรือเข้าถึงรายได้แบบต่อเนื่องแบบ passive ที่มั่นคงเนี่ยนะครับแบบนี้ได้ไหม นะครับ โดยที่ลงทุนนะฮะน้อยๆแบบนี้ครับซึ่งเอาจริงแล้วไม่ง่ายเลยจริงไหมครับและสุดท้ายนะครับก็คือเรานะฮะทำไมถึงต้องมีระบบด้วยก็เพราะว่าระบบนะฮะเท่ากับการันตีความสำเร็จได้การันตีความสำเร็จได้เมื่อเราลงมือทำแล้วสำเร็จแน่ๆ 1,000,000%ขอแค่เข้าใจระบบครับระบบคืออะไรนะพี่นิ้งเขียน2คำครับเขียนว่าอะไรครับแนวทางกับคำว่าอะไรครับเครื่องมือบวกกันใช่ไหมฮะระบบคือแนวทางบวกกับเครื่องมือแล้วก็อธิบายนะว่าแนวทางเรานั้นคืออะไรนะเครื่องมือคืออะไรไงบ้างเอาละครับหวังว่าคงจะได้เห็นภาพต่างๆเนี่ยชัดเจนมากขึ้นนะครับโอเคอ่ะ